โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูก่อนส่งนะ ตัวนี้เจ้าของเดียวกันนะครับ สองตัว อ่า ตัวแรกเป็น Olympus Pen S นะ รหัสก็ตามนี้อาการเบื้องต้นขึ้นฟิล์มค้างกระจกแตก แล้วก็ทำ ซี แอล เอ นะครับ แล้วก็จะมีกล้องอะไหล่มาให้ อ่า คือให้พี่หนึ่งเอากระจกจากตัวกล้องที่เป็นอะไหล่นะครับ ตัวนี้ Pen S โอเคนะ ชิ้นกระจกเปลี่ยนให้นะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้อะไหล่ที่ส่งมานะ เพราะว่าพอดีมีชิ้นกระจกที่ไม่ได้ใช้อยู่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้แล้วกัน ตัวนี้ก็เอาไว้แบบนี้เนาะ อืม ก็เดี๋ยวจะส่งกลับในสภาพแบบนี้นะครับ อ่า ตัว Pen S เนี่ย ตอนมาชัตเตอร์ค้างเป็นเรื่องปกติของกล้องเก่านะครับ ที่กลไกมันจะติดขัดนะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็เลยจัดการทำความสะอาด แล้วก็เช็คดูทั้งหมดเรียบร้อย เปลี่ยนกระจกเรียบร้อย ภายในบุให้ใหม่เรียบร้อยนะ อืม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีวัดแสงเนาะ เป็นแมนนวลล้วน แล้วก็ชิ้นเลนส์มาเนี่ย สภาพยังสวยอยู่นะครับ ตัวเบส โอเคนะ โฟกัสตั้งแล้วเรียบร้อย รุ่นนี้มีชัตเตอร์ B ตั้งโฟกัสง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากไปที่ Infinity แล้วก็เช็คระยะไกลสุด ถ้ามันชัดก็คือโอเคนะครับ แล้วตัวนี้ใกล้สุดอยู่ประมาณ หกสิบ เซน หรือประมาณ ห้าสิบ เซน ประมาณนี้คือใกล้สุดนะ คือเอาง่ายๆถ้านั่งในคาเฟ่และแถบถ่ายแก้วกาแฟได้สบายๆนะครับ รุ่นนี้นะ อืม ทีนี้จะมา test ให้ดูกัน ชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B เรียบร้อยนะ ถัดมา แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า เห็นไหมเอ่ยอีกทีนึง แล้วก็ สองห้าศูนย์ ตัวนี้ความเร็วสุดมันจะอยู่ที่ หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายแดดกลางแจ้งเนี่ย พี่หนึ่งแนะนำเปิดที่ หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ เนี่ย รูรับแสงอ่ะให้เล่นไป สิบหก หรือไม่ก็ ยี่สิบสอง เลยนะครับ มันถึงจะได้ภาพนะ เพราะว่า speed อ่ะมันช้า ถ้าถ่ายในที่แดดแรงๆตอนเที่ยงหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าถ่ายในที่ร่มอย่างถ้าไปแถวเยาวราชถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ย มีแสงไฟหน่อยๆ ใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ สี่ร้อย แล้วก็ตั้งไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็รูรับแสงแล้วก็เล่นได้กว้างขึ้น เอฟ สี่ สองจุดแปด อะไรพวกนี้พอได้เนาะ ส่วน speed ช้าๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าตั้งแต่ แปด จนถึง สามสิบ เนี่ย บางครั้งเนี่ย ถ้ามือเราไม่นิ่งพอเนี่ย ภาพมันจะเบลอนะครับ ถ้าเล่นกันจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ต่อ สองร้อยห้าสิบ ก็จะย่ำอยู่แค่นี้แหละเนาะ เลขนับฟิล์มมันจะเป็น manual นะ วิธีหมุนตั้งให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ สมมุติเราใส่ฟิล์มไปแล้วเรียบร้อย เราจะตั้งไปที่ เจ็ดสิบสอง ให้เราหมุนเจ้าตัวเนี้ยทวนเข็มกลับไปที่ เจ็ดสิบสอง แล้วการนับฟิล์มของกล้องรุ่นนี้เนี่ย มันจะนับถอยหลังนะครับ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงศูนย์ แต่ถ้าใส่ฟิล์ม ยี่สิบสี่ อี เอ็กซ์ พี ให้ตั้งไปที่ สี่สิบ หรือประมาณ ห้าสิบ ก็ได้ อันนี้เราแต่ถนัดนะครับ เพราะบางคนใส่ฟิล์ม ยี่สิบสี่ อี เอ็กซ์ พี แล้วไปตั้งที่ เจ็ดสิบสอง พอฟิล์มหมดอยู่ประมาณสักเหลือ ยี่สิบ แล้วก็งงว่าอ้าวมันยังไม่ถึงศูนย์เลยทำไมฟิล์มหมดแล้วอะไรเงี้ย ต้องดูฟิล์มของตัวเองที่ใช้งานด้วยนะ อ่ะ ถัดมาก้านกอ smooth ปกตินะครับ อืม อื่นๆไม่มีอะไรมาก ทำความสะอาดจัดการไปทั้งหมด ช่องมองถอดล้างเรียบร้อย ใส่ปิ๊งเลย ชิ้นเลนดี ตัวนี้สภาพดีใช้งานได้นะครับ วิธีปิดก็อย่างที่บอกเอาครอบมันลงไปเลย แล้วก็ดันขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ดันตัวนี้ปิดเข้า อ่าโอเคมาต่อกัน ตัวนี้ Canon Demi สิบเจ็ด นะครับ อาการเบื้องต้นก็มาตามนี้เลย วัดแสงไม่ทำงาน ซี แอล เอ แล้วก็วงแหวนชัตเตอร์ติด เข็มบอกระยะไม่ทำงาน แล้วก็ลบรอยสีขาว อ่ะ ตัวนี้มาสองตัวนะ มีกล้องอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ อืม อะไหล่พี่เน่งก็ถอดไปทั้งหมดแล้วนะ ตัวที่เป็นอะไหล่เนี่ยกระจกมันแตกเนาะ แต่วัดแสงเนี่ยมันทำงานนะครับ แต่ว่าไอชุดชัตเตอร์มีปัญหาการเบี้ยวนะ เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูเลย แล้วก็พี่หนึ่งจะไม่ประกอบกลับไปนะครับ เนี่ย ชุดตัวหลังเนี่ยเห็นไหม มันเบี้ยวยกออกมาทำให้หมุนไม่ได้เนาะ แล้วก็จัดการเปลี่ยนสลับนะครับ ซึ่งมันใช้เวลาพอสมควรนะ มัน มันไม่ใช่แบบว่า ซี แอล เอ ทำตัวเดียวแล้วจบนะครับ ก็คือมันเป็นการเอาอะไรส่วนไหนดีก็เอามาประกอบนะครับ ก็จัดการไปทั้งหมดแล้วนะ ในช่องมองปรับโฟกัสเนี่ย มันติดขัดตามอายุการใช้งานตัวกล้อง สายไฟบัตรกีใหม่เดินใหม่นะครับ วัดแสงทำงานทั้งหมด อืม ตัวกล้องประมาณนี้ จัดการไปหมดแล้วนะ ชิ้นเลนส์ด้านหลังสวยนะครับ ด้านหน้ามีฝ้าจุดๆเล็กๆ แต่ไม่ได้ส่งผลกับภาพหรอก แล้วก็จะมีเป็นฝ้าบางๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับ ใสสวยมากนะ ถ้ามองดีๆ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้มา test กัน จะไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ในโหมด manual นะ Shutter B แล้วก็จะไล่ speed ไป จนถึง หนึ่งต่อห้าร้อย ขึ้นฟิล์ม Shutter B นะโอเคนะ ถัดมา แปด จะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ แล้วก็ห้าร้อย ห้าร้อยดูด้านนี้ อ่ะ เผื่อมองไม่ชัด อืม ตัวกล้องใส่ถ่านไว้ให้แล้วนะครับ ก็จัดการไปทั้งหมดแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร กลับมาใช้งานได้ปกติ ตัวหนังสือด้านหลังที่มันเอา อ่า อะไรนะ ที่เขาชอบเอาสีขาวๆอะ พวกลิควิดหรืออะไรเนี่ยแหละ มาเขียนเป็นชื่อ ก็ลบ ออกให้เรียบร้อยนะครับ จัดการไปทั้งหมด ถัดมาในโหมด อ่า auto อ่ะ ในโหมด auto นะ อยู่ที่ speed หนึ่งต่อสามสิบ เห็นไหม กดลงไปปุ๊บ นะแต่ถ้า ปรับ speed หนึ่งต่อห้าร้อย รูรับแสงก็จะกว้างสุดเลยนะครับ ถ้า speed ช้าสุด หนึ่งต่อแปด รูรับแสงก็จะแคบลง ประมาณนี้ อืม อ่ะ เลขนับฟิล์มต่างๆ ระบบต่างๆ ทำงานปกติ นะครับ หนึ่งต่อห้าร้อย timer นะ ขึ้นฟิล์ม ดันก้าน timer ขึ้นแล้วกดถ่าย Self timer ทำงานปกตินะครับ ก้านกรอฟิล์ม smooth นะ ตัว sync แฟลชใช้งานได้นะครับ พี่หนึ่งไม่ได้ต่อแฟลชให้ดูนะ ในคลิปนี้ แต่ใช้งานได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าสายไฟไม่ได้ขาดอะไร สายไฟที่เปลี่ยนก็จะเป็นสายไฟจากขั้วถ่าน เพราะไอ้รุ่นนี้เนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าขั้ว ตรงรางถ่านเนี่ย สายไฟขึ้นไปจนถึงตัววัดแสงเนี่ย มันจะเสื่อมง่ายมากนะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะ ถ้าใครจะหามาเล่นเนี่ย ซึ่งมันเป็นกล้องที่ดี เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด มี auto แล้วก็มี manual นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าจะหามาแล้ว อยากได้วัดแสงเต็มๆ หรืออะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างหายากเนาะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องการวัดแสงเนี่ย ใช้ manual เป็นหลักเนี่ย พี่หนึ่งว่ามันเป็นกล้องที่สนุกเลยล่ะ เป็น half frame ที่ดีเลยตัวหนึ่งนะครับ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคร่าวๆแล้วกันเนาะ ไม่ได้ test อะไรมากนะครับ รูรับแสงมันทำงานทั้งหมดแหละ อืม ประมาณนี้ โอเคครับ